นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่ง วิชาญบ้านทุ่ง เห็นไหม มีสาวสองคน ผู้ดูแลสวน นี่ครับ โครงการ ต่อไปจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ประจำตำบลไฮหย่อง จะมีบ่อกบบ่อปลา หลายอย่าง มะละกอ แต่ลูกสวยๆ นี่ครับ บรรยากาศติดตามได้นะครับ ของวิชาญบ้านทุ่งจะมีมาเรื่อยๆ นี่สวนตัวเอง มะละกอ กล้วย หญ้าครบ เนเปียก็มี สนใจอยากได้อะไรก็ทักมาได้นะครับ ดูมะละกอพันธุ์อย่างสวยเลย เนี่ยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ นี่ก็น่าจะทำเป็นบ่อปู จุดชมวิวซากุระเมืองไทย ยามเย็นๆ